สวัสดีครับ วันนี้เราพามารับชมบูธของ Realme นะฮะ อัปเดตแต่ละรุ่นว่ามีตัวไหนตัวใหม่บ้างนะครับอ่า ตัวแรกก็เป็น Realme สิบสาม ห้าจี เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้มีสองสีนะ มีเขียวกับสีดำนั่นเองนะครับ ดีไซน์สวยเลยนะฮะ เป็น สิบสาม ห้าจี นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับเพื่อนๆ อ่า นะครับ ก็เอามาแนะนำมาฝากกันนะครับ นะฮะ ตัวนี้ขนาดหน้าจอเนี่ย หกจุดเจ็ดสอง นะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับผม อ่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ สำหรับตัว สิบสาม ห้าจี เลย สวยๆเลยนะครับ กล้องกลมเนาะ ยอดฮิตเลยนะครับตอนนี้ สีละมุนมากเลยนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ตัวนี้มีสอง อ่า มีความจุก็คือเป็นแรม สิบสอง สองห้าหก เลยนะครับผม นะฮะ ราคาเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ นี่นะฮะ รันอยู่บน Android ห้า อ่า ตัว ยู ไอ Realme นะครับผม ห้าจุดศูนย์ เลยนะครับ ชิปตัว Dimensity นะครับ หกพันสามร้อย อ่า นะครับ เห็นไหมฮะ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับเพื่อนๆ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นะฮะ อัตรา refresh rate สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย อ่า นะครับ มีฟีเจอร์มากมายเลยนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ มีแอป มีผู้ช่วยความสามารถพิเศษ เห็นไหมครับ อ่า เอ ไอ Smart Loop เห็นไหมครับ หน้าต่างลอยนะครับ สองหน้า สองจอนะครับผม แล้วก็สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างนะครับเพื่อนๆ อ่า เร่งเสียงลดเสียงนะครับ แล้วรองรับ fast charge สี่สิบห้า วัตต์ลำโพงคู่ด้วยนะครับผม อ่า นะครับ สำหรับตัว สิบสาม ห้าจี นะครับ นะฮะ ให้ดูราคานิดนึงนะครับ ติดโปรทูก็ออกอยู่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจ สตาร์ทที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่า นะครับผม กันน้ำกันฝุ่นด้วย ไอ พี หก ไอ พี หกสี่ นั่นเองนะครับผม อ่า ถัดมาเลยเป็น สิบสาม พัท ห้าจี นะครับ อ่า นะฮะ ดีไซน์ไม่แตกต่างกันนะครับผม นะฮะ ก็จะ slope โค้งข้างหลังนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ ตอนและเรื่องของสีนะครับ ก็จะมีสีทองสีดำนะครับ นะฮะ สำหรับ สิบสาม พัท แล้วก็เรื่องของหน้าจอนะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับ หน้าจอจะเป็น Super AMOLED นะครับผม อ่า จอตัวนี้จะดีกว่านะครับ รองรับ หนึ่งพัน ล้านสี แล้วก็รองรับ เอช ดี เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับผม นะครับ ในเรื่องของจออะไรดีกว่า และเรื่องกล้องด้วยนะครับ เซนเซอร์ก็จะเป็น Sony นะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับผม อ่า นะครับ แรม สิบสอง สองห้าหก เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ ซี พี ยู จะแรงกว่าเนาะ ตัวนี้เป็น Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Energy เน้นเล่นเกมเลย สามารถเปิด พับ จี ได้ถึง เก้าสิบ เฟรมเลยนะฮะ เคลมไว้อย่างนั้น AnTuTu Benchmark เนี่ยรันอยู่ประมาณสัก เจ็ดแสนกว่าๆนะครับเพื่อนๆ นะฮะ นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ สิบสาม พัทนะครับ นะ นะฮะให้ดูราคานิดนึงเนาะ มีสองความจุนะครับ สิบสอง สอง หก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบสอง ห้า หนึ่ง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับ อันนี้ติดโปร เจ็ดพันหนึ่งร้อย กับ เก้าพันเก้าสิบเก้า นะครับ อ่านะฮะไม่พูดเยอะนะฮะเคยลงไปไปหมดละเนาะ นะฮะอันนี้พามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งพามาชมว่า อ่า Realme ตอนนี้อัปเดตรุ่นปัจจุบันมีรุ่นไหนบ้างนะครับ อ่าถัดมาเลยเป็น สิบสอง เอ็กซ์ ครับผมนะฮะเป็นตัวยอดฮิตเลยนี่นะฮะ กล้องกลมเหมือนกันนะฮะแรมหกร้อยยี่สิบแปดนะครับตัวนี้มีสองความจุ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเป็นแรมแปด สองหกเนี่ยอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับอ่า ได้ตัว ห้าจี เลยนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เช่นกันนะครับตัวนี้ นะครับคุ้มๆเลยนะครับผมนะฮะ Android สิบสี่ ด้วยจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นะครับ นะฮะถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับตัวนี้จอ แอล ซี ดี เลยนะครับ นะครับอ่านะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะฮะก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาสมาร์ทโฟนใช้งานนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Realme นั่นเองนะครับ